เอาละครับก็พบผม Hart Gamer เช่นเคยครับ คลิปที่เท่าไหร่แล้ววะ วันนี้ผมก็จะมากะจะจับ golem ซะหน่อยนะ แม่งเอ้ย ไม่เห็นเขาทำมัน อะไรวะ มันไม่ใช้เสาอะ แล้วมันจับได้ด้วย เนี่ยหลังบ้านเรามีอยู่ตัวหนึ่ง เนี่ยตรงเขานะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ยืนรอตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเอานกไปล่อ นกตัวนี้นะ มันหรือจะใช้นกคุมหลีก็ได้ อะไรนะ พาราโนดอน ก็ได้ ไอตัว ปากแหลมอะนกปากแหลม ใช้ก็ได้ครับ ใช้คำสั่ง passive ไว้นะ เขาบอกว่าบินสูงๆเหนือหัวไอ golem อะแล้วมันจับได้เลยเว้ย อยู่ไหนวะ ไอห่าอยู่ไหนวะเนี่ย ชิบหายละนี่ไงไอ้ก้อนนี้ เฮ้ยตื่นเพื่อน เลเวลเท่าไหร่ไม่รู้แต่ก็จับเลยแล้วกัน เฮ้ยมันจะต่อยดิวะ เดินไปตรงทีเล็กนะ ต้องสูงแบบต่อยไม่ถึงอะต่อยถึงวะ ถึงนี่วะ ไม่ถึงระยะเนี่ย โอ้ยโอ้ย หรือไม่เรียบเลยดิ อ่ะ เนี่ยมันยืนนิ่งนะครับ นะครับมันยืนนิ่งแล้วเนี่ย ผมก็ลงแล้ว ลงแล้วให้นกมันบินอยู่ไงครับ ตัวผมวิ่งแล้ว มันยืนนิ่งเลย เดี๋ยวขออภัยขอเปิดแสงเลยนะ ไม่ทันใจ มันยืนนิ่งเลย มันยืนจ้องอยู่เนี่ย ผมจะไม่ตั้งเสานะ ถ้ามีนกคุมลีก็ใช้ได้นกคุมลี นี่เราตั้งเสายิงเลยได้ปะวะ ผมกด save ก่อนนะกด save ไปแล้วนะ ทำไงวะลองดูวะ ตั้งแม่งเลย ได้ป่ะไม่รู้ โอ้โห หนักจัดว่ะ หนักเกิน มันหนักเกินไปครับ โอเค เบาแล้ว โอ้โหเบาแต่ก็หนักอึ้งเลย ยิงมันตรงนี้เลยดีกว่า เอ้ยตัว วางพื้นก่อนหนึ่งอัน โดนแน่ๆ มึงโดนแน่งานเนี้ย มึงโดนกูแน่ไอ้ทิศ วางข้างบนดิเฮ้ย โอ้โห มึงวางไม่ได้จริงๆหรอวะ พื้นมันเอียงครับ เฮ้ย วางดิวะ ไม่วางไม่ได้วะ ชิบหายละ เอียงเอียงนิดนึงเพื่อน เออ นั่นแหละ ตรงนี้ก็ได้แล้ววะ ตรงแล้วนะ เอาละ สองปืน อย่าเพิ่งยิง อย่าเพิ่งยิงครับ โดนไหมนะ เดี๋ยวซ้ายนิดนึง ซ้ายนะ ซ้ายไหนวะ โห ขวานิดนึงดิ นี่ยังไม่โดน ซ้ายเฉย ใส่กระสุน บรรจุกระสุนเว้ย กดยิง นี่เน่ นี่แน่ยิงเบิ้ล นี่โดนเลย เอ้าไอ้เหี้ยสลบแล้ว ไอ้โลน โอ้ หมูตู้เลย หมูตู้ เน่ นกตัวเดียว เสี่ยวทุกวงการ เอาลงมาดิเฮ้ยเพื่อน ลงมาดิวะ ใช้คำสั่ง landing นะ landing landing land อะไรวะ land lander lander one ไอทิศมึงลงมาตั้งเดี๋ยวนี้ โอ้ยเบนเลย เร็วๆ ลงให้มันเร็วๆหน่อย ชิบหายแล้ว ลีลาชิบหายเลยเนี่ย เราจะกลับไปเอาของกันนะ โอ้ ง่ายเลยอ่ะ เล่นแบบนี้ง่ายมาก แจ๋วเลย ผมไปนั่งดู YouTube มา เห็นฝรั่งก็ทำ แต่ไม่รู้ว่าตัวนี้ทำได้ด้วย ก็ดีเลย แจ๋วเลย อ้าว แล้วผมมีปะวะ เขามีปะวะ มีปะวะ ตู้อะ อยู่ไหนก็ไม่รู้ ผมจำได้ว่ามันมีนะ เขาเรียกว่าอะไรวะ แร่อะไรนะ เซฟไฟ สไฟไม่ใช่ แร่อะไรวะ ขี้มังกรอะ ไอ้ขี้มังกร ไหนวะ อาหารโกเลม มันชอบกินนะ ซันเฟอร์ นี่ไงซันเฟอร์ โอ้โห โอเค มังกรต้องนายแล้วล่ะ นายไป ซันเฟอร์เว้ย เรียกชื่อไม่ถูก โอ้หมูตู้ เล่นง่ายเลย โอ้โห แม่งไม่ต้องตั้งเสาด้วย อะไรวะ ถ้าเกิดว่าใครแบบหาไดโนเสาร์ไม่เจอแบบ มันหลงนะ กดตัวนี้ครับ แท็ก Data มันจะขึ้นสีฟ้าเงี้ย ง่าย ผมใช้บ่อยตอนเล่นออนไลน์แม่งหาไม่เจอ แท็กนี้นะครับ ที่เราก็เอาซันเฟอร์ให้มันแดก กึกกึก โอ้โห ได้เยอะ โอ้ ได้เยอะว่ะ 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 ได้แล้ว โอ้โห สุดยอดโกเลมลูกพ่อ โอ้โห เลเวล7 มึงเลเวลกระจอกนี่ เลเวลมึงกระจอกมาก เลเวลเลย เฮ้ย มานี่ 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 ตีโค้งไก่จังวะ ลองเอาดิ ลองพลังหน่อยเพื่อน ทุบมัน เราก็จับอีกตัวได้นะเนี่ย โอ้โห ชิวๆเลยอ่ะ เล่นแบบชิวเลยงานนี้ บินกลับบ้านเลย แล้วก็โกเลมครับ เอาละ ที่ขี่โกเลมมันอยู่ที่เลเวลอะไรวะ โกเลม พิมพ์คำว่าโกเลมครับ มันชื่อว่าโกเลมป่าวะ Golem โกเลมนั่นแหละ นี่ไง เลเวล 70 ครับ โอเค ได้แล้ว มันกลับมาถึงยังเนี่ย ดูมันเดินตุ้ยนุย เดินอุ้ยปุ้ยอยู่นั่น โอ้โห หนักชิบหายเลย ไหนเลย เดินช้าจริงๆ ไข่เลยวะ อ้าว มันไม่ยอมลงด้วยนะ เฮ้ย เป็นไรวะ โอเค เดี๋ยวไปสร้างที่ขี่ก่อนครับ ล็อกโกเลม โอ้ เล่นง่ายเลยว่ะ โอ้ โกเลม ลุงงี้กูจับโกเลมก่อนสักดีชิบหาย จับง่ายโพด มีพอดีเลย เหล็ก โอ้โห และเอาลูกกระสุนไปซะเยอะเลย <laughs> โคตรหนัก ยิง3เม็ดได้เฉย น้องเลเวลน้อยนะ น้องเลเวลต่ำอะ เลเวล7เอง แต่มันก็ใช้ประโยชน์ได้เยอะนะ เลเวล7นี่แม่งก็โคตรแรงละ เลือด 3,000 ว้าย เลือดไม่ถึงหมื่น เดี๋ยวเอาไปอัพ โอเค มีประโยชน์นะ มันฟาร์มได้เยอะนะครับ damage แล้วกัน ดูมันฟาร์มหินนะ ฟาร์มหิน จริงๆ ตึง มันกลายเป็นหินได้ปะวะ เฮ้ย เอาไอ้มังกรตัวนี้มันยังบินตามอยู่อะ เนี่ย มันกลายเป็นหินได้ครับ เท่เลยปะล่ะ บึ๋ง แน่ โอ้ เท่ เท่ เท่อยู่ เท่อยู่ อ้าว มันฟาร์มพืชไม่ได้ ฟาร์มหินได้ครับ เอาละ เอา damage ก็ละกู เฮ้ย เอาอาหารให้มันแล้วกัน มันกินหินเป็นอาหารครับ มันกินหินเรียก stamina ได้ ฟาร์มหิน มันฟาร์มไม้ได้ป่ะไม่รู้นะ ฟาร์มหิน ฟาร์มเหล็กไม่ได้ว่ะ มันฟาร์มเหล็กไม่ได้ แล้วดูท่าก่อน โอ้ มันควงสว่าน จังเกิลน็อต จังเกิลน็อต ปาหินดิ เล็งเป้า ไม่โดน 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 โดนเว้ย โดนไอ้เค ไอ้เคบอกกูเกี่ยวเลยเนี่ย กูไม่เกี่ยว เฮ้ย มานาหมด กินหิน กินหินคือกู้มานา อัพมานา อัพพลังมานาก่อน นี่อัพมานา ตายไหม โอ้ตายเลย <laughs> แรงจัด โอ้โห ปล่อยไม้ โอ้ฟาร์มไม้ได้ด้วย แทสก็ได้นะ ไม่รู้ว่าแทสได้เยอะเปล่า ทำไมไม่จับตั้งแต่แรกวะ <laughs> มันต้องว่ะ มันต้องใช้เหล็กฟาร์มปืนเยอะครับฝ่าจะได้ปืนมา โอเควันนี้ ได้โกเลมละ <laughs> ไปนั่งดูของเมืองนอกมา ฝรั่งเขาทำแบบง่ายมากเลยนะ โคตรง่ายเลย นี่โอ้โห ถ้าเล่นออนไลน์แบบนี้นะ แจ๋วเลย โคตรง่าย โอ้โห ได้เยอะเลยเหรอวะ กูมีตัวฟาร์มไม้แล้วเว้ย สบายแล้วเรา อัพมานาก่อนเลย มา พิว ไม่โดน ฟาร์มเนื้อ มันฟาร์มเนื้อได้ป่ะไม่รู้นะ เดี๋ยวลองเลย ได้เคราตินป่ะ เคราติน ตึงจึง ตึงเคราตินได้ป่ะวะ ไม่ได้เว้ย อ้าว ไม่ได้ครับ มันไม่ได้เคราตินนะ โอ้ยทิศเอ้ย เสียเวลากูต้องเดินลงไปอีก แม่ง มึง ทำไมไม่ได้วะ มึงทำไมไม่ได้ หนังมึงก็ไม่ได้ ไม่ได้เนื้อด้วยนะ เนื้อฟาร์มไม่ได้ ฟาร์มได้แต่หนัง อุ้ย ทีเล็กๆว่ะ เชี่ยมาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ย ทีเล็กกระดูกว่ะ ผมมีปะวะ มีธนูอยู่หน้าไม้อยู่ เดี๋ยวผมไปเอาก่อนครับ 5 ดอก อะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวผมไปเอาก่อนของดี เฮ้ย นานๆจะเจอเนี่ย เอ๊ะ มันของเราหรือเปล่าวะ ชิบหายมันมีสีเขียวเหมือนของเราเลย เฮ้ย ผมยิงตูดมันก่อนแล้วกัน ของดี เดี๋ยวดีๆก็เจอ อ้าว ยิงฟรีสปอร์ตนะครับ เฮ้ยโกงกระดูกนี่ว่า เฮ้ย แบบโกงกระดูก โคตรเท่โคตรเท่ เฮ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เฮ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เฮ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดีอย่าเพิ่ง ยืนรอไปก่อนยืนรอไปก่อน ยืนรอไอ้เหี้ยใครป่ะ มายุ่งอะไรเนี่ยตอนนี้ มายุ่ง ยุ่งเลยตอนนี้ของดี ทีเล็กทีเล็กโครงกระดูก อ้าวสวยดิ้นแล้ว ดิ้นแล้วครับ น้องดิ้น เต็มตูด ล่วงแน่นอน เรียบร้อย โอ้โห ทีเล็กเหล็ก เมทัลเทค เอาเนื้อไปกินแล้วกันนะ เป็นของเราโดยปริยาย เอาหนังมานี่ เอาเนื้อมานี่ โอ้โห ได้ฟรีๆเลย เฮ้ย ตามมาเพื่อน เจอของดีเขาให้แล้ว เหมือนเดิมครับ สูตรผมก็เหมือนเดิมครับ ออกครับ เราไปตั้งค่าความหิวกันหน่อย เหมือนเดิมสูตรเรา เราก็จะตั้งนี่ไดโนฟู้ดนะ ไดโนฟู้ด แปลว่าใส่ฟรีใส่ฟรี นี่ครับ ไดโนฟู้ดตรงนี้นะ สัก55สัก55ให้เป็นครึ่ง ยุบสักครึ่งหลอด ค่าอาหารนะครับ ก็คือค่าฟู้ด มันก็จะบูดเลยทีเดียวหูขึ้นแรงขึ้นแรง นี่ครับ อ้าว ได้แล้วครับ พอได้แล้วเราก็รีบกลับเลยครับ กลับหน้าจอ ตั้งค่ากลับเลยเดี๋ยวเพื่อไดโนเสาร์ที่บ้านเราจะหิวนะครับ ประมาณอันที่5 1 2 3 4 5แล้วก็ตัดปรับกลับมาครึ่งหนึ่งพอ เซฟเลยก็ได้ครับ เพียงเท่านี้ก็ได้เป็นของเราง่ายดาย โอ้โห แม่ง คลิปนี้ดี คลิปนี้ดี ดีจริงๆ ไปศึกษามาตั้งนานโกเลม กว่าจะได้ โอเค งั้น วันนี้ลากันด้วยคลิปนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวกลับไปเล่นโกเลมก่อน เดี๋ยวมันเอากลับบ้านก่อน มาเร็ว มาเร็ว เกมเร็วจริงๆ รอบนี้ โอ้โห จะจับตั๊กแตนยังทำไม่ได้ตอนเนี้ย ปลูกพืชยังไม่เสร็จครับ มะนาวกับแครอทมันทำยากเกิน โอ้โห ไปเพื่อน เลเวลดีซะด้วย มาเพื่อน อยู่ดีๆก็ได้ทีเล็กเทคมาเพิ่มอีกแล้ว เหม่งก็ไอ้แตก ไอ้หมูฮิว หมูฮิว หมู ตายยกตี จังเกิลน็อต จังเกิลน็อตดิเพื่อน จังเกิลน็อต โชว์ skill โชว์ skill กัดให้เข้า กัดหินไม่เข้าเว้ย ดีมากเพื่อน จัดมัน โอ้ ฟาร์มแพ็กตัดได้ด้วย <laughs> เอาเข้าไปเพื่อน กลับบ้านเราเลยเพื่อน โอ้โห ได้ไม้มาเฉย ได้ไม้ ได้เนื้อ ได้หนัง ได้หิน stamina ก่อน น่าจะ stamina เนี่ย น่าจะเหมาะกับมัน ความถึกน่าจะถึกอยู่แล้ว โอ้ ได้เท่มาเลยเว้ย โชว์เท่ใหญ่ โชว์เท่ใหญ่ มาแล้วเราได้เพื่อนมาอีกตัวนะเพื่อน ต้องขอบใจเจ้ายุงตัวนี้เลย ใช้ยุงนกต่อ ล่อโกเลม เท่เท่ ได้มา2ตัวเท่เลย ทีเล็กเทค พอดีมี2อัน พอดีมีเหลือพอดี แจ๋วเลย ได้ที่ขี่เทคด้วย เอาเป็นว่าเดินเร็ว แรงกัดมหาศาล วิเท่ว่ะที่บ้านหรือเปล่าวะ โอ้เท่เหมือนกันเอ้ยมันสีน้ำตาลว่ะ มันสีน้ำตาลว่ะเฮ้ย เออว่ะเกาะมันเท่กว่านี่ว่ะเกาะสีน้ำตาล อันเนาะ เท่กว่าเขาเนี่ย โอเค ย้อนกลับมาดูตรงนี้ก่อน ไม่ใช่ โอ้คุ้มค่าจริงวันนี้ โอ้ฟันสีขาวว่ะ ของไอ้ตัวนู้นมันฟันสีเขียว โอเคมายืนเท่ๆดิ โครงการปั่นไฟครับ ปั่นไฟ วันนี้เป้าหมายจับตั๊กแตนเปลี่ยน <laughs> ไปจับโกเลมเฉยเลยวันนี้ โอเคมันเท่เนี่ยโอ้มันเท่ว่ะเดี๋ยวเอาหน่อย ขอดึงรูป เท่ๆ เท่ๆดิเฮ้ยเท่ๆ ได้มา2ตัว แคปหน้าจอดิ ปึ๊บ แหมได้เท่มา2ตัว เท่จริงเท่จริงวันนี้ และง่ายนะด้วยวันนี้จับง่าย โอเค เก็บผลไม้ใส่ตู้เย็น นะ ผมก็เอาตู้เย็นมาต่อตรงนี้ตู้เย็น เพราะว่าได้เก็บแล้วใส่ตู้เลยปุ๊บนี่ เอ้าแต่มันหายไปไหนวะ ตู้เย็นไม่ได้เรื่องนะ สงสัยตู้เย็นตู้นี้ไม่ได้เรื่องครับ นั่นก็ต่อไฟโดยตรงเนี่ย ต่อตรงเลยเนี่ย เนี่ยผมต่อตรงมาเลยเนี่ย ไม่รู้มันใช้ได้เปล่า เดี๋ยวลองไปคราฟดูครับ จะจับตั๊กแตนต้องคราฟเยอะ เดี๋ยวเอาซัลเฟอร์ใส่มันก่อน ของกิน เฮ้ย ไม่ใช่ ใส่ผิด อยากเท่มันเป็นหิน เป็นหินดีวะ แน่ นั่นแน่ ทำเป็นเนียน <laughs> ทำเป็นเนียน ทำเป็นเนียน โอเค ได้เปล่าเนี่ย ยา โอ้โห ยังไม่ได้ครับ ต้องใช้แครอทเยอะมากครับ ต้องฟาร์มใหม่แล้ว โอ้โห ได้นะครับทุกคน เสียดายครับ วันนี้คงต้องพอแต่เพียงเท่านี้ครับ มันไม่เท่ไปแอคเลย ยืนบนก้อนหิน <laughs> สวัสดีครับทุกคน โชคดีครับผม ไปจำสูตรนี้ไปใช้ได้นะครับ โกเลมจับง่ายๆ